รีวิวการถ่ายรูปในสตูดิโอและ outdoor ของวันนี้ค่ะ ทั้งหมด 4 ชุด ชุดแรก ชุดในสตูดิโอเป็นชุดเจ้าสาวหวานๆสวยๆฉ่ำๆเลยจ้ะ สวยมาก สวย สวยกว่านี้ก็นางฟ้าแล้วจ้ะ ทรงบอลกราวค่ะ ต่อด้วยชุดไทยสไตล์โมเดิร์นสวยมากที่สุด เราทำการถ่ายแชะๆเพื่อประวิงเวลาเป็นชุดต่อไป เราเดินทางไปถ่ายต่อที่ข้างนอก outdoor กันนะจ๊ะ สถานที่ที่เราเลือกวันนี้เป็นป่าดีค่ะทุกคน เป็นสถานที่คาเฟ่ outdoor นะคะ สวยมากนะคะ ชุดนี้เป็นชุดเดรสนะคะ ทรงบอลกราวออกมาน่ารักเหมือนกันนะคะ สวยไม่แพ้ทรงแรกนะคะ สวยฉ่ำมากนะคะ เจ้าสาวสวยเจ้าบ่าวหล่อ แบบนี้ทำงานง่ายมากค่ะทุกคนค่ะ อารมณ์ดีด้วย ผลงานออกมาดีมาก ทุกอย่างลงตัว perfect ทุกอย่างทุกกรณีเลยทีเดียวนะคะ ต่อด้วยชุดที่ 4 เดรสสีดำมาค่ะ งานนี้รายงานตัวนะคะ ทันสมัยที่สุดเลยค่ะ สวยมาก จึ้งมากแม่ ว่าแล้วเราได้มุมติดเขานั่งชิลเบาๆอยู่ตรงนี้หมายถึงเจ้าบ่าวนะจ๊ะ ออกมาน่ารักมาก เจ้าสาวให้ความร่วมมือยิ้มจังหวะยิ้มไม่มีถอยจ้ะ สวยจึ้งทุกกรณีเลย ทีมงานนะคะ คอยซับเหงื่อซับหน้าซับทุกอย่างเลยค่ะนะคะ ออกมาสวยนะคะ ทีมงานของเราก็เร่งฝีมือค่ะในการถ่ายทำนะคะณตอนนี้นะคะ ให้สวยขึ้นสวยขึ้นสวยขึ้นนะคะ ทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทุกฝ่ายเลยนะคะทำงานออกมาได้ดีมากประสานงานกันจุ้งจิ้งจุ้งจิ้งนะคะเจ้าบ่าวเจ้าสาวเวลาโพสท่าออกมาก็เก่งมากๆเลยนะคะ เพราะมีทีมพี่เลี้ยง Princess Bride คอย support อยู่ตลอดเวลานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าบ่าวและเจ้าสาวนะคะ ไม่บ่นเลยนะคะ ออกมาสวยนะคะ หล่อสวย หล่อสวยนะคะ ท่องเอาไว้นะคะ ออกมาดีผลงานดีออกมาสวยงาม ต่อไปขอเป็นมุมบ้างละ มุมนี้ได้ชื่อว่าเป็นมุมเรือนกระจกที่สวยมาก รูดม่านออกมาโรแมนติกมากๆ ทั้งเจ้าบ่าวและเจ้าสาวโพสท่าออกมาได้โอเคมากๆเลยนะคะ ทีมงานกดรัวๆไปเลยสิจ๊ะ สวยมากนะคะ ทั้งเจ้าสาวและเจ้าบ่าวนะคะ หันหน้าชนกันจุ๊บจูจุ๊บนะคะ พอถึงเวลาใกล้ปิด job ค่ะ ทีมงาน Princess Bride ก็แบบว่านะคะ เดินไปเดินมานะคะ เดินไปเดินมานะคะ มือไม้สั่นแล้วค่ะ มือไม้สั่นแล้วค่ะ อยากกลับบ้านแล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะแดดเริ่มไม่มีแล้วจ้ะทุกคน ออกมาเริ่มแบบนี้แล้วนะคะ เราก็ต้องเร่งกับเวลานะคะ อันนี้คือแบบว่าหมายถึงคนถ่ายเบื้องหลังนะจ๊ะ แต่ทีม Princess Bride ก็ยังถ่ายสู้ตายนะคะ ออกมามุมไหนก็สวยนะคะ แต่ว่าคนอยู่เบื้องหลังนะคะ เหนื่อยแล้วค่ะ ทีมงานก็ยังแบบโอ้โห ยังไม่สั่งหยุดพักเลยนะคะ นะคะ ถ่ายออกมาสวยทุกมุมทุกช็อตนะคะ ออกมาได้ดังใจดังดาวมากสวยสวยนะคะ ตรงนี้ใกล้ค่ำแล้วนะ แต่ว่าในกล้องของแบบของเรายังมีแสงและเสียงอยู่นะคะ ตอนนี้ก็นะคะเลิกกองแล้วนะคะ ทีมงานนะคะ ประกบค่ะโอ้ผลงานออกมาจึ้งมากสวยอะทุกคน รีวิวค่ะ